ราศีที่มีแฟนน่ารัก จะเลิกน่ารักกันกี่โมง โอ้ยแบบนี้หลงไม่ไหวกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีมีน ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีเมษ และราศีกรกฎครับ มีแฟนน่ารักก็ต้องอวด ทั้งดูแลดี เอาใจใส่เข้าใจในความเป็นเราแบบนี้ ไม่รักไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว น่ารักขนาดนี้ไม่หลงได้ไง อารมณ์แบบใช่เลยโดนใจฉันเลย มีของดีคนดีก็ต้องรักษาเขาเอาไว้ให้ดีนะครับ เขายิ่งทำดีให้กับเรา เราก็ต้องยิ่งทำดีให้กับเขาเช่นเดียวกัน อาจารย์พัดขอให้ความรักดีกันทุกคนเลยนะครับ ใครที่มีแฟนขอให้มีความสุข ใครที่โสดอยู่ขอให้มีแฟนดีมีคนที่ดีเข้ามานะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ
วอลเปเปอร์ ช่วงท้ายคลิปนี้สามารถโหลดเอาไปใช้กันได้นะครับ โดยการแคปหน้าจอกันไว้นะครับ